สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ ทดสอบจะมาทำการรีวิวขายเครื่องเล่นวิดีโอเทปแล้วก็เครื่องเล่น DVD นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Two in One เลยนะครับทำไมถึงเรียกว่า Two in One ครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเล่น 2 ระบบในเครื่องเดียวกันนะครับ ก็คือ Two in One หรือว่า All in One เลยก็ได้นะครับ ตามโลโก้ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ All in One คาราโอเกะเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ Samsung DVD Player หรือว่า Samsung VHS Player หรือใครจะเรียก VCR ก็ได้นะครับ เป็นเครื่องเล่นภาพและเสียงยี่ห้อ Samsung รุ่น DVD V 5000K XST นะครับคุณผู้ชมหรือว่าจะเรียกว่าเป็นเครื่องเล่น player ของยี่ห้อ Samsung นะครับรุ่น DVD V5000K ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือชื่อรุ่นมันนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ แต่สภาพสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับเป็น เครื่องเล่น 2 ระบบนะครับ เล่นได้ทั้งนี่ครับเครื่องเล่น DVD นะครับฝั่งทางซ้ายมือฝั่งนี้เป็นเครื่องเล่นวิดีโอเทปแล้วก็คาราโอเกะนะครับมีช่องเสียบไมค์ได้ 2 ช่องทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นเรามาดูโลโก้กันนะครับว่าเขาเขียนอะไรบอกบ้างนะครับ Samsung All in One Karaoke นะครับ Enjoy DVD Video CD แล้วก็ VHS Tape The same time นะครับสามารถที่จะเล่นได้ในเครื่องเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ One Touch Copy นะครับคือ Copy จากแผ่น DVD หรือว่า CD นะครับเอามาลง VHS Tape ได้นะครับนี่ครับ ดูนะครับเขาให้ Copy หรือเขาเรียกว่าการ Copy หรือการโคลนก็คือจาก DVD หรือว่าวิดีโอ CD ไปที่เทปนะครับ VHS Tape เพราะฉะนั้นอย่าหลงประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นจะ ทำการ Copy จากเทปมายัง CD ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คุณผู้ชมดูเลยเนี่ยDVD ขีดทับวิดีโอ CD แล้วก็ไปทาง VHS Tape นะครับ เพราะฉะนั้น Copy แผ่น Copy จากแผ่นไปลงม้วนวิดีโอเทปได้เลยนะครับทำการ Copy ได้เลยแต่ ถ้าจะเอาจาก ม้วนวิดีโอเทปมาลง CD มันไม่มีบอกว่าได้หรือไม่นะครับไม่ได้นะครับ คือมันไม่มีบอกแต่ไอตัว DVD ไปยังเทปนี่มีบอกว่าได้แน่นอน 100% นะครับ แต่จากวิดีโอเทปมา CD เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกในนี้นะครับ ท่านใดซื้อไปก็เอาไปลองเองเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้มีปุ่มคำว่า Record นะครับคุณผู้ชมครับ Record ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็มาดูตรงนี้มีคำว่า Copy นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับ แต่มีคำว่า Copy มีคำว่า Record นะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่ได้ลอง เดี๋ยวว่างๆจะลองดูเช่นกันนะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่างๆก่อน อันนี้ก็คือ Copy นะครับ Copy ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ Copy อะไรแต่ Record ก็คือการอัดวิดีโอนั่นเองนะครับ มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ มีช่องต่อ Component นะครับ เป็นความคมชัดระดับของ HD เลยทีเดียวนะครับ เส้นสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงคือช่องต่อ Component นะครับ แต่ผมต่อด้วยช่องต่อ VCR ธรรมดาเหลืองแดงขาวนะครับ ช่องต่อ AV ธรรมดานะครับ นี่คือเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS Samsung นะครับ เป็นเครื่อง 2 in 1 นะครับ มี 2 ระบบในเครื่องเดียวนะครับ 2 ระบบก็คือเป็นระบบ player ของแผ่น DVD นะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับ ช่องนี้ช่องใส่ CD หรือว่า DVD นะครับ ในส่วนของช่องนี้เป็นช่องใส่เครื่องเล่นวิดีโอเทปนะครับสำหรับคาราโอเกะวิดีโอเทปเป็นระบบไฮไฟสเตอริโอด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ดูพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่สภาพใหม่มากๆนะครับ ใหม่กริบเลยนะครับ คุณผู้ชม เอาละครับ ผมจะเปิดเครื่องนะครับทำการทดสอบนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็ on ขึ้นมาแล้วนะครับ เอาละครับ ผมจะใส่แผ่นเข้าไปนะครับ อันดับแรกเล่นแผ่นให้ดูก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเล่นได้ทั้ง CD ทั้ง DVD นะครับ ดูโลโก้ได้เลยครับ DVD วิดีโอ CD Audio CD แล้วก็ MP3 นะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับอ่ะเมื่อใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการเนี่ยมันขึ้น VCD แบบนี้เราก็กดปุ่ม play ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับกดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยกดแล้วก็รอสักครู่มันก็จะ play ไปนะครับนี่ครับ
งามหยดย้อย
เล่นได้สบายเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห แล้วเครื่อง
ที่ซ่อมแล้ว
สวยมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห สวยมากๆครับ
อยู่กับไอ้จานนี่มา40 ปี
ดูครับ Samsung DVD Video CD Audio แล้วก็ CDR MP3 Player แล้วก็
แต่ที่แจ๋วที่สุด
VCR นะครับ VCR ก็คือ
เกิดขึ้น
วิดีโอเทปนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้ สวยงามครับ คุณผู้ชม
ลุกพลังควันออกมาได้
สวยงามมากๆครับ
แต่พอพลพรรคมัน
ปุ่มต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม play นะครับ คุณผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม play ตรงนี้เป็นปุ่ม stop นะครับ แล้วก็ปุ่ม open close เอาแผ่นออกนะครับ
คงไม่ใช่คำที่ผม
ตรงนี้ก็ปุ่ม select ในการเลือกจะเลือกเล่นแผ่นหรือเลือกเล่นม้วนวิดีโอให้กด select กดตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านนี้ก็ปุ่ม eject เอาม้วนออกก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องเสียบไมค์2ช่องเลยนะครับ มีระบบ Echo ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับในนี้
อุณหภูมิร้อนหนาของ
โอ้เครื่องสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับเล่นภาพก็แจ่มครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ผมยังนี่ผมถ้าไม่ได้ขายนี่ผมก็เก็บไว้ใช้เองก็ได้เลยนะครับ ผมชอบสะสมอยู่แล้วครับ ของสวยๆแบบนี้ครับ สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สวยงามจริงๆครับพี่น้องครับ ดูครับ
นี้
พลาสติกหน้าจอนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ
แต่พวกเรา
สวยงามจริงๆครับเครื่องนี้หายากนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้อ้าวผมจะ stop นะครับ ปุ่ม stop จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ stop ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เอา แผ่นออกนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ได้มาแบบไม่ได้รีโมทมานะครับคุณผู้ชมเอาปิดแผ่นไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เล่นแผ่นแล้วให้เรามากด select ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับคำว่า select เมื่อสักครู่เราเล่นแผ่น DVD ใช่ไหมครับคุณผู้ชมก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคำว่า select ปุ๊บ มันก็จะมีสัญลักษณ์ VCR ขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาม้วนเทปใส่เข้าไปเลยครับ เอาม้วนเทปใส่เข้าไปนะ ปุ๊บดันเข้าไปเบาๆให้สุดๆนะครับ แล้วทีนี้ก็กดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยนะครับในปุ่ม play อยู่ตรงนี้ปุ๊บมีสัญลักษณ์ play ขึ้นมาแล้ว มันก็จะเล่นม้วนแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ครับ ม้วนวิดีโอเทปนี้ก็เล่นนุ่มนวลแล้วก็ภาพ คลาสสิกมากๆครับคุณผู้ชมครับวิดีโอเทป ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพสวย เล่นม้วนวิดีโอแจ่ม เล่นแผ่น DVD แจ่มนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สวยงามจริงๆครับพี่น้องครับหายากครับสภาพนี้ สภาพแบบนี้หายากมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม โอ้โห เครื่องนี้เป็น2ระบบนะครับคุณผู้ชมครับ ซ้ายมือฝั่งนี้นะครับก็เป็นแผ่น DVD นะครับเล่นแผ่น DVD ฝั่งนี้เล่นม้วนวิดีโอได้นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับคุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ครับ สวยจริงๆครับ
They must be 30 feet long, man.
เล่นเต็มระบบทั้ง2ระบบนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับของสวย ของหายากนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับขอตั้งราคาขายเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้าเครื่องเล่นวิดีโอเทป 2 in 1 เล่นได้ทั้งแผ่น DVD แล้วก็ม้วนวิดีโอเทป VHS ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 7,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ